สวัสดีครับป๋าป๋าชื่ออะไรครับชื่อหลิงสังสมานันหัวเพอนรองอายุเท่าไหร่ครับป๋าอายุเจ็ดสิบอายุเจ็ดสิบนะครับตอนแรกๆป๋าเป็นป่วยเรื่องโรคอะไรครับเบาหวานความดันไขมัน<บ>อุดตันเบาหวานนี่เบาหวาน,วาน,ต,อนตอนตอนตรวจขึ้นเท่าไหร่ครับโอประมาณหก มันสี่สิบปีแล้วนะที่เป็นมาเนี่ยก่อนที่จะกินเมื่อสองวันสามวันนี่ไหมจ๊ะป่าสองวันสวันเนี่ยผมมากินเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมถือไว้เนี่ยอ๋อครับรู้สึกว่าดีมากมและใครไม่เชื่อและผมไม่เคยออกอผมกินมาหลายบริษัทเหมือนกันไม่ใช่หนูรองยานะครับมผมก็อยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันดีแต่ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันตอบโจทย์จริงๆริง้อยเปอร์เซ็นต์ชามือชาเท้าเอาอยู่ไอ้ที่ลุกก็โวยนั่งก็โวยเออกรัมไม่ได้อะไรไม่ได้จับช้อนก็ไม่ได้จับอะไรก็ตกแต่ตอนนี้มือผมดีอ๋อปลาปลา,ปากินได้กี่วันนะป๋าสี่วันเนี่ยอ๋อปลากินได้สี่วันจากมือกัมไม่ค่อยได้กัมได้แล้วได้แล้วออนี่นแหละครับโอโ้ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณทางเช่าปะผมขอบคุณชั้นเช่ามากครับและขอ,ขอขอบคุณผูาา้นำาาที่เอาของดีๆมาให้ผมกินและผมขอย้ำอย่างเดียวนะฮะไม่แพงอย่างที่คิดนอ,อย่าคิดว่าแพงนะครับของอะไรอ่ะสมุนไพรมาตอบโจทย์ได้คุณกินยาหมอ โรงพยาบาลเราก็กินแต่เราไม่ได้มันก็เหมือนกับเราไปหากินธรรมดาเป็นเป็นตามหมอนัดเราก็ไปตามเวลาของหมอนัดแต่มันก็เหมือนเรากินสารเคมีชนิดหนึ่งอบอกตามตรงนะสมุนไพรทุกอย่างตอบโจทย์นะครับ,รบอนนลองดูฉันเช่าตัวนี้ทุกท่านน่ะจะจะพูด เสียงเดียวกันกับเหมือนผมเป็นอ๋อแสดงว่าตอนนี้ป๋ามั่นใจแล้วนะครับมั่นใจครับ100%ซครับขอบคุณครับป๋าโอเคครับ